สวัสดีค่ะนะพบกับเปรมฤทัยนะ มาวันนี้จะมารีวิวรถจิ๋วแต่แจ๋วใช้งานได้จริง ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับคันนี้นะคะ Suzuki Carry ปี 2022 อย่างที่บอกนะ มาพร้อมกับ ปี ไม่ว่าจะเป็นปีรถราคารถนะ หนูบอกเลยว่าคันนี้สุดจริง ใช้งานได้จริงนะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะต่อยอดธุรกิจนะคะ เอาไปประกอบอาชีพเสริมได้ตัวนี้เลย รถปีใหม่ๆ ราคาสบายๆ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท แถมฟรีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับ Suzuki Carry ได้อะไรบ้างออกรถกับเปรม ได้เงินกลับบ้าน ได้ขับฟรี ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ได้รถไปไว้ใช้งาน และที่สำคัญได้เป็นหนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนมองหารถมือสองอยู่จัดจบไม่ง่ายออกรถกับเปรมฤทัย 1,000 บาท จัดได้จริงจบได้จริงอยู่ที่ไหน ก็สามารถจัดได้ออกได้ทุกอาชีพแค่บัตรประชาชนใบเดียว ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับลูกค้านะคะ